ที่ผ่านมานะครับเราเคยนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับรายการชิงร้อยชิงล้านที่เป็นตอนเด็ดๆตอนต่างๆเนี่ยแทบจะมาทุกยุคแล้วตั้งแต่ซุปเปอร์เกมชาชาชาแต่เรายังไม่ได้พูดถึงยุคที่เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตหรือ Top Secret มาก่อนเลยใช่ครับยุค Top Secret กับครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยอาจจะไม่ได้รับความนิยมเหมือนในยุคหลังๆแต่ต้องยอมรับเลยว่ามีตอนเด็ดๆที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวและหนึ่งในนั้นก็คือเทปปฐมฤกษ์ของชิงร้อยชิงล้านครั้งหนึ่งในชีวิตเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับ ซึ่งในเทปนั้นนะครับก็ถือได้ว่าเป็นการเปิดเดิมเปิดซิงชิงร้อยชิงล้านครั้งหนึ่งในชีวิตที่ต้องบอกเลยว่านานๆทีที่เราจะได้เห็นนักร้องนักแสดงหนุ่มพี่หนุ่ยอำพลลำพูนนะครับมาออกรายการเกมโชว์ในรอบ แปด ปี คุณฟังไม่ผิดครับ แปด ปีเรียกได้ว่าตั้งแต่เข้าวงการมาไม่เคยมาออกรายการแบบนี้มาก่อนเลยนะครับซึ่งที่ยอมมาออกได้เนี่ยก็เป็นเพราะว่าคอนเซปต์รายการในช่วงนั้นอ่าชิงร้อยชิงล้านครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเป็นการโอนถ่ายเปลี่ยนจาก Top Secret อ่ะ Top Secret ก็จะเป็นความลับดาราที่ จะออกไปทางแบบสองแง่สองง่ามบ้างหรืออาจจะแบบแปลกพิสดารเกินไป ด้วยเสียงตอบรับจากคนดูถึงบรรดาสื่อมวลชนนั่นแหละครับก็เลยต้องมีการปรับคอนเซปต์รายการเน้นความเป็นสาระผสมบันเทิงก็คือจะมีเรื่องราวทั้งสิ่งของที่เหล่าดาราเขาสะสมความสามารถที่ครั้งหนึ่งเขาคนนี้เคยจะทำได้รวมถึงประสบการณ์ที่ผ่านเรื่องราวต่างๆมากมายครับเอามานำเสนอในรูปแบบที่เรียกได้ว่าดูแล้วได้ข้อคิดนอกจากสนุกสนานไปกับเรื่องราวความลับของดาราที่เรียกได้ว่าแต่ละเรื่องราวนั้นล้วนแต่เป็นประโยชน์แล้วเนี่ยก็ยังได้ข้อคิดจากเรื่องราวเหล่านั้นกลับไปด้วยก็เลยเป็นที่มาของชิงร้อยชิงล้านครั้งหนึ่งในชีวิตว่า เกมโชว์ที่ครบเครื่องทั้งสาระและความบันเทิงในตอนนั้นนะครับซึ่งอย่างที่บอกไปครับแขกรับเชิญในเทปนั้นถือว่าเป็นการระดมพล ตัวท็อปของวงการอย่างทีมชายอ่าก็มีพี่หนุ่ยอำพลลำพูนนะครับคุณกบไกรภพคุณอ้วนไมโครอ่าแน่นอนครับพี่หนุ่ยแอน ไมโคร ทีมม้าเหล็กนะครับนี่คือทีมชาย ซึ่งตอนนั้นพี่หนุ่ยก็ออกอัลบั้มม้าเหล็กโอ้โหกระแสโด่งดังมีเพลงฮิตมากมายนะครับซึ่งแน่นอนว่าพอเทคิวจากการโปรโมทเพลงก็เลยยอมมาออกรายการชิงร้อยชิงล้านครั้งหนึ่งในชีวิตในการเปิดประเดิมโฉมใหม่ในเทปนั้นนะครับ ส่วนทีมหญิงก็เด็ดไม่แพ้กันครับเป็นแก๊งนักร้องลูกทุ่งที่ขึ้นชื่อว่าลูกคอระดับขั้นเทพของวงการครับพี่สุสุนารีราชสีมาพี่ทราสลิธานิยากรแล้วก็คุณจินจินตลาภูมิราชครับ ซึ่งในเทปนั้นนะครับหนึ่งในเรื่องราวที่น้อยคนนักจะรู้ก็คือเรื่องของพี่หนุ่ยอำพลลำพูนอ่ะแน่นอนเป็นนักร้องเป็นนักแสดงนะครับแน่นอนว่าเป็นที่รู้จักของแฟนๆทั่วๆไปนะครับหรือใครที่ดูรายการตอนนี้อยู่ก็น่าจะรู้จักกับความเป็นเขาเรียกอะไรนะตำนานร็อกมือขวาคนที่ทำให้วงการเพลงร็อกในบ้านเรานั้นโด่งดังเป็นทะลุฟ้าเลยทีเดียวแต่รู้หรือไม่ครับว่าผู้ชายคนนี้อย่างพี่หนุ่ยอำพลลำพูนเนี่ยเคยเป็นยามหมู่บ้านมาก่อนยามในหมู่บ้านในช่วงปิดเทอมนะฮะซึ่งเรื่องนี้พี่หนุ่ยเปิดเผยกันในรายการวันนั้นเลยครับว่าช่วงปิดเทอมเนี่ยช่วงเวลาว่างของพี่หนุ่ยเนี่ยก็คือแน่นอนว่าก็จะเหมือนทุกคนนั่นแหละก็จะมีเวลาว่างที่อาจจะแบบบางคนก็ไปเรียนพิเศษบ้างไปเล่นกับเพื่อนนู่นนี่นั่นมากมายใช่ไหมแต่อันนี้ครับใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ก็คือเอาเวลาว่างจากการเรียนเนี่ยไปเป็นยามไปเป็นรปภรปภของหมู่บ้านตอนนั้นนะครับก็เลยได้รับจ็อบพิเศษตรงนั้นขึ้นมาซึ่งหน้าที่ของรปภอย่างที่เราทราบกันครับทำได้หลายอย่างเฝ้าบ้านเอ่ยเฝ้าป้อมนู่นนี่นั่นจับคนร้ายหรือแม้กระทั่งติดต่ออะไรต่างๆนานาก็ต้องผ่านของรปภแต่ว่าหน้าที่ตำแหน่งรปภส่วนใหญ่เนี่ยทำคนเดียวใช่ไหมครับแต่นี่ครับทำเพื่อคนหนึ่ง
Okay.
<laughs> เพราะว่ารปภตัวจริงมีหนึ่งแต่จริงๆก็จะมีเขาเรียกว่ารปภจะเป็นอยากจะทำงานด้วยก็เลยขออาสามาทำงานหน่อยแล้วก็ในเทปนั้นถ้าใครได้เห็นคลิปภาพประกอบก็จะเห็นว่าเราก็มีการสาธิตโชว์ว่าการเป็นยามที่ดีเป็นยังไงนะครับซึ่งแน่นอนว่าพี่หม่ำก็แต่งตัวเหมือนเป็นยามเปียบเลยทีเดียวนะฮะอ่ะถ้าอยากรู้ว่าเหตุการณ์ในวันนั้นเป็นยังไงลองไปหาดูในเทปของรายการชิงร้อยชิงล้าน Star Memories นะครับที่ออกอากาศเมื่อปีห้าหนึ่งเนี่ยเราไปหาดูกันเพราะว่าเทปเต็มของรายการยังไม่สามารถเอามาดูได้อยากดูรอดูได้ทาง YouTube Channel Workpoint Classic นะครับเพราะว่า YouTube ช่องนี้เขาคัดรายการเก่าๆในแต่ละยุคสู่ชิงร้อยมาให้ชมกันชนิดที่ว่าเยอะมากผมใช้คำพูดนี้ว่าเยอะมากดูกันทุกยุคทุกโมเมนต์เลยทีเดียวเราไปหาดูกันได้นะครับซึ่งแน่นอนว่ายังมีอีกหลายเทปนะของชิงร้อยชิงล้านในแต่ละยุคที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะคิดถึงกันนะครับแม้กระทั่งในยุคครั้งหนึ่งในชีวิตก็จะมีหลายๆเทปโมเมนต์เกิดขึ้นมาใหม่รวมถึงเทปที่เป็นล้านแตกในยุคนั้นที่เป็นครั้งเดียวในรายการผมใช้คำพูดที่ว่าครั้งเดียวในรายการเพราะว่ายุคอื่นล้านแตกกันเป็นว่าเล่นแต่นี่ล้านแตกงวดเดียวครั้งเดียวแจกเลย <laughs> ลองไปหาดูกันได้ลองมุดไปหาดูกันได้หรือถ้าอดใจเราไม่ไหวก็รอลุ้นให้ช่อง Workpoint Classic อัพเทปแรกของยุคครั้งหนึ่งในชีวิตให้ได้ชมกันนะครับ